บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ปริญญาสีผา หนึ่งในความภาคภูมิใจของมูลนิธิบ้านนกขมิ้น
มาอยู่นกขมิ้นได้ประมาณ9 ปีแล้วนะครับมาตั้งแต่ผมมาจากเหตุการณ์สึนามิครับพอโดนสึนามิแล้วก็เสียแม่กับพี่สาวแล้วก็บ้านแล้วก็คือไม่เหลืออะไรเลยจริงๆก็เป็นโอกาสที่ดีมากครับเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าตั้งแต่ตอนนั้นจะได้เรียนต่อแล้วครับ
จากต้นกล้าที่โดดเดี่ยวได้มาอาศัยพำนักใต้ร่มไม้ใหญ่ ภายใต้กิ่งก้านสาขาที่แผ่ขยาย ให้ความร่มเย็น ชุ่มชื่น หล่อหลอมความดีงาม จนกระทั่งเติบโต พร้อมที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ สร้างสรรค์ประโยชน์ต่อไป
เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวแล้วก็แต่ละครอบครัวเนี่ยก็พ่อแม่เนี่ยเป็นเสมือนพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยเป็นเหมือนพ่อแม่จริงๆของเราก็คือเราคุยกันทุกเรื่องเรามี พูดคุยกันสนทนากันเกือบทุกๆวันเราก็มีโอกาสที่แบบได้รับความอบอุ่นเหมือนว่าเราอยู่ในครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวจริงๆของเรา
ปัจจุบัน น้องเต้ยกำลังศึกษาอยู่ที่ราชมงคลกรุงเทพ สาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง และยังมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงเป็นที่น่าภาคภูมิใจ
คือผมประกวดหนังสั้นของโครงการ Canon เลอเกียนะครับก็เป็นได้รางวัลที่1ของประเทศแล้วก็ได้รางวัลที่1ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ก็ถือว่าเขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้อง อาจจะเป็นถือว่าเป็นไอดอลให้กับน้อง เป็นกำลังใจให้น้องหลายคนที่จะเห็นว่า พี่ทำได้ เราก็น่าจะทำได้
ณที่แห่งนี้นอกจากจะให้โอกาสแก่เขาแล้ว ยังให้โอกาสกับเด็กกำพร้าทุกๆคน ให้การอบรมเลี้ยงดูเอาใจใส่ จนสามารถช่วยเหลือตนเอง และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้ในอนาคต
บ้านนกขมิ้นก็เป็นแรงผลักดันของผมอย่างมากครับว่าให้ผมมีโอกาสที่จะเจอปัญหามากกว่าคนอื่นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตมากกว่าคนอื่นทำให้ผมเข้าใจถึงจุดๆหนึ่งและทำให้ผมสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ครับ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน